ถ้าเกิดว่า Graduate Visa หมดอายุลง แล้วเราจะสามารถทำยังไงต่อไปได้บ้างนะคะ มีการพูดถึงการลดระยะเวลาจาก สอง ปี เหลือเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น หรือว่า หนึ่ง ปีครึ่ง ซึ่งประเด็นนี้ก็สร้างความกังวลให้กับนักเรียนต่างชาติจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวเราจะมาเจาะลึกประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในกลุ่มนักเรียนต่างชาติในสหราชอาณาจักรนะคะ
คน
นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง Graduate Visa หรือว่าวีซ่าหลังเรียนจบค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับใครที่วางแผนจะมาศึกษาต่อ และอาจจะอยากเริ่มต้นชีวิตการทำงานที่นี่นะคะ อย่างที่รู้ๆกันดีอยู่แล้วนะคะว่า Graduate Visa ในปัจจุบันอนุญาตให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับที่กำหนด สามารถอยู่ในสหราชอาณาจักรได้ สอง ปี หรือว่า สาม ปีสำหรับผู้ที่จบปริญญาเอกนะคะ เพื่อหางานทำงานเริ่มต้นธุรกิจได้ โดยไม่ต้องมีสปอนเซอร์ในทันที แต่ล่าสุดมีข่าวเกี่ยวกับข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาของ Graduate Visa ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจตรงกันก่อนก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการลดระยะเวลา Graduate Visa นี้ ยังอยู่ในขั้นของ White Paper เท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่ายังไม่ได้มีการประกาศใช้เป็นกฎหมายอย่างเป็นทางการค่ะ เป็นเพียงข้อเสนอแต่เพียงเท่านั้นนะคะ หรือว่าเป็นแนวทางที่รัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่ ถึงแม้จะเป็นเพียงข้อเสนอ แต่เราก็ควรที่จะมาดูกันว่า หากมีการลดระยะเวลาของ Graduate Visa จริง จะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราจะสามารถทำยังไงต่อไปได้บ้าง อย่างที่หม่อมได้อธิบายไปในครั้งก่อนนะคะ หาก Graduate Visa ลดเหลือ สิบแปด เดือนจริง นักเรียนโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้เรียนในสาขาที่เป็นที่ต้องการสูง หรือไม่ได้มาจากมหาวิทยาลัย top tier ก็จะมีเวลาน้อยลงในการหางานที่ตรงกับทักษะ และนายจ้างที่พร้อมจะสปอนเซอร์ค่ะ ซึ่งอาจจะเพิ่มความกดดันและความเสี่ยงในการต้องเดินทางกลับประเทศมากขึ้นค่ะ ในระหว่างที่ข้อเสนอนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ถึงทางเลือกในปัจจุบัน ถ้า Graduate Visa หมดแล้ว ยังไม่ได้วีซ่าใหม่ ทำยังไงต่อได้บ้าง ตัวเลือกแรกเลยนะคะ ก็คือหางานให้ได้ และขอเป็น Skilled Worker Visa ทางเลือกหลักก็คือ สมัครงานกับนายจ้างที่สปอนเซอร์ License ถ้านายจ้างตกลงจ้างแล้วก็ออก Certificate of Sponsorship ให้นะคะ ก็สามารถขอ Skilled Worker Visa ต่อไปได้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่นายจ้างทุกคนที่สามารถสปอนเซอร์ได้นะคะทุกคน แล้วก็ตำแหน่งงานต้องอยู่ใน Shortage Occupation หรือรายได้ขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนด ก็ต้องไปดูกันในเว็บไซต์ของรัฐบาลอีกทีนะคะว่าอาชีพไหนควรมีรายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ตัวเลือกที่สอง ถ้ามีครอบครัวคู่สมรส หรือคนรักเป็นพลเมืองอังกฤษ อาจใช้สิทธิ์ในการขอ Family Visa หรือ Spouse Visa ถ้าเข้าเงื่อนไขนะคะ เช่นแต่งงานอยู่กินกันอย่างน้อย สอง ปี มีหลักฐานความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูตัวเลือกที่สาม นั่นก็คือการขอวีซ่า tier อื่นๆนะคะ ตามแผนธุรกิจเช่น Startup หรือ Innovator Visa ยากขึ้นมากแล้วก็ต้องผ่าน Endorsement ด้วยนะคะ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วต้องขอสัญชาติหรือว่า ไอ แอล อาร์ เลยไหม คำตอบคือไม่สามารถขอได้ในทันทีนะคะ การจะได้สัญชาติอังกฤษหรือว่า British Citizen ต้องอยู่ใน UK อย่างถูกกฎหมายต่อเนื่องนานถึง ห้าถึงหก ปีค่ะ แล้วต้องมี ไอ แอล อาร์ ก่อนถึงจะสามารถที่จะยื่นขอสัญชาติได้นะคะ Graduate Visa ไม่สามารถขอสัญชาติได้เลยค่ะ ต้องต่อวีซ่าประเภทที่นับเวลาสู่ ไอ แอล อาร์ ได้นะคะ เช่น Skill Worker นั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือการลด Graduate Visa จาก สอง ปี หรือเหลือ สิบแปด เดือน หรือว่าปีครึ่งนะคะ ก็กระทบคนจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะสายที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม แล้วก็คณิตศาสตร์ หรือไม่มี connection ในอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดว่า Graduate Visa หมด แล้วยังไม่ต่อวีซ่าอื่นก็ต้องกลับประเทศนะคะ หรือว่าเท่ากับต้องกลับประเทศนั่นเองค่ะ ทางรอดก็คือได้งานที่มีสปอนเซอร์หรือมีคู่ครองนะคะ สถานะอื่นที่สามารถช่วยต่อวีซ่าได้ และยังไม่สามารถขอ ไอ แอล อาร์ หรือว่าสัญชาติทันทีนะคะ ต้องใช้เวลาหลายปีถึงจะสามารถเปลี่ยนวีซ่านะคะ ซึ่งจะต้องเป็นวีซ่าที่นับเวลาได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในสหราชอาณาจักร หรือว่าวางแผนจะมาศึกษาต่อที่นี่ก็อย่าชะล่าใจนะคะ ข้อมูลเรื่องวีซ่าเปลี่ยนเร็วมาก เหมือนอากาศอังกฤษเลยค่ะ เมื่อตะกี้ยังแดดดีอยู่ แป๊บเดียวฝนตกซะงั้นนะคะ ก็อย่ารอให้ Graduate Visa หมดก่อนแล้วค่อยคิดนะคะ จะสายเกินแก้เอาได้นะคะ หางานหาข้อมูลหาทางรอดไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้อยู่ในสาย STEM นะคะ หรือไม่ได้มีสปอนเซอร์รออยู่แล้ว บอกเลยว่าต้องวางแผนให้เป๊ะตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับหม่อมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวีซ่า การใช้ชีวิตในอังกฤษ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามหรือว่าอยากให้หม่อมพูดถึงเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ